กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านนะฮะ เดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดนะฮะ เป็นงานประเพณีประจำปีอีกแล้วนะฮะ เป็นงานวัดอีกแล้ว ซึ่งไม่ใช่วัดพระธาตุช่อแฮแต่เป็นวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารนะฮะ ซึ่งเขาจะจัดงานกันช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้างนะฮะ ซึ่งปีที่แล้วเราก็ไปนะฮะ แต่เราไม่ได้ถ่ายลง YouTube แต่เราถ่ายลง TikTok นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ตามไปดูว่าตอนนั้นน่ะมีกิจกรรมอะไรให้น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปดูอีกทีนะฮะว่าปีนี้มีกิจกรรมอะไรที่แปลกใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาไหม หรือว่าจะมีอะไรคล้ายๆเดิมไหมนะฮะเนาะ แต่สิ่งที่คล้ายเดิมก็คือจะมีการขายของแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆ เราจะไปดูว่าโซนต่างๆ เป็นยังไงบ้างที่เขาจัดกิจกรรมนะฮะเนาะ ตามกันไปเลยค่ะ ตรงนี้นะฮะเป็นบริเวณด้านหลังของวัดพระบาทมิ่งเมืองนะฮะ เราจะเห็นรอยอ่าน้ำท่วมระดับนี้อ่าเพราะฉะนั้นมีความดิกน้ำอยู่นะฮะ น้ำท่วมเมื่อต้องตามไปดูนะฮะ อี พี ที่เรามา รายงานสถานการณ์ เดี๋ยวเราจะเข้าบริเวณด้านหลังวัด ไม่มีอะไรน้ำระดับน้ำท่วมยังมีอยู่นะฮะ ก็คือประมาณนี้ ตรงนี้ก็คืออกเพราะว่าสูงกว่าถนน เราจะไปดูป้ายนะฮะ ตรงจุดนี้เรียกว่าวัดพระบาทกับวัดมิ่งเมืองอ่าใช่ แยกสองวัดแล้วก็มารวมกันเป็นพระบาทมิ่งเมือง เนี่ยฮะ มันเป็นเวทีแสดงอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขากำลังจัดแจงนะฮะ เราจะไปเยี่ยมชมนะฮะ เขามีพิธี เดี๋ยวเราจะพาไปเข้าไปในวัดนะ ทายูที่จะเปลี่ยนพระพุทธรูปนะฮะ ของวัดพระบาทมิ่งเมือง มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นนะ พระพุ
ใช่วัดนาภาษา
พระพุทธโกสัยไปยานเล็ก
อะไรว่าอะไรนะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นตอนนี้เราทำการไหว้พระเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะฮะ เดินทางไปชมนะฮะ สินค้าที่วางขายอยู่บริเวณในงาน แล้วก็ของเล่นต่างๆนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ตามกันมาเลยฮะ
สมาชิกบัตรเขียวเราไม่ได้ขึ้น
เออตอนนี้ก็คือตรงบริเวณ อันนี้ก็คือวัดพระบาทมิ่งเมือง เมื่อก่อนแยกเป็นวัดพระบาทกับวัดมิ่งเมือง มันจะมีเหมือนสองโบสถ์นะฮะ โบสถ์ตรงนู้นกับโบสถ์ตรงนี้ ตอนนี้รวมไปแล้วนะฮะเนาะ
เอามาฟีเจอริง
แล้วตรงข้างหน้าเป็นร้าน กาแฟพันธุ์ไทย อ่า
โฆษณาต้องเข้า ถ้าไม่เข้าก็ไม่ขาย
ก็คือเราแวะบ่อยมากนะฮะ หลายๆ EP นะฮะ
อ๋อเดี๋ยว
อ่า แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนที่จะต้อง
ไปช็อป
ช้อปปิ้งนะฮะ ว่ามีอะไรขายบ้าง และมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ซื้ออะไรนะฮะชื่อช่วง
อ่า ซื้อแต่ซื้อว่า เหนียวมะม่วง หมูทอด อ่า น่าทานมาก เก๊กฮวย อ่า เดี๋ยวเราจะมี บุฟเฟ่ต์ก็ ปลาหวานยี่สิบ เอาน้ำปลาหวาน เดี๋ยวก่อนครับ ต้องร่วมไหมนะ อันนี้จะเป็นตักบุญหนุนดวงให้โชค
นะตักไข่หนุนดวงให้โชค นะใส่บาตรตัวเอาเนี่ยคนละสาว
อ่า
นะรุ่นรับของรางวัลใหญ่ โอ้โห นะ
เอาบ้านฟังนี่
นะวันนี้
สแกนได้
อาสแกนได้
นะเป็นวันที่ นะ
เจ้า เอาสองใบ
ที่หกนอกของการจัดงาน นะของเรากลางห้องต้องเวียงเมีย
อ่าเดี๋ยวสแกน
นะจัดงานเฉลิมฉลองตั้งแต่หลังน้ำท่วม
สี่สิบบาทเจ้า
โอ้สูดไปลูกสูดเข้าไปเออนะ
เลขหวยด้วยนะ
อันนี้ ไอหิมะจากภูเขาฟูจิเป็นไงลูก
ห้าสี่สิบ เจ้า
กี่ใบเจ้า
เออบอลน้ำฮอด
สามสิบเก้ากับสี่สิบสองใบ อ่า
นะสมทบทุนการศึกษาลูกพระลูกเนรโรงเรียนพุทธโกสัยวิทยา
อ๋อมีรางวัล
จากที่ได้มาบวชทำบวชเรียนอยู่นี่กว่าสองร้อยชีวิต แต่วันนี้ตัวอามาจัดกิจกรรมมักษาพระโชคตั้งไข่หนุนดวงให้โชค
มี dry ice เธอหนึ่ง ครับ
เอานี่ใส่นี่เลยเจ้า
ตักอะไรคะ ตักไข่ผิดอ่าตักชินจัง
เออ มีชินจัง
เป็นพรอบ
เดี๋ยวก่อนนะ
วันนี้วันพระนะวันนี้วันพระ นะถือโอกาสมาทำบุญ
เอาสีฟ้า
นะใส่ขันศีลใส่ขันธรรมนะ
เธอ
นะวันพระแหมแปดค่ำนะวันนี้
หนึ่ง มีความเก๋ตรงมี dry ice
แหมแปดค่ำเดือนหกนะจะเข้าเดือนเจ็ดมานี่ละนะ
ขอสีน้ำเงินกับสีฟ้านะฮะ
นะเหมาะแก่การทำบุญนะวันนี้นะนะขอคนละแกนแม่ขอคนละยี่สิบบาทใส่กันศีลกันทำตัวเอาวันศีลวันพระวันนี้
วางนี่เลยล่ะฮะ
นะมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมาย
เจ้า
แกะได้เลยค่ะ
โอ้ ถือ
แกะได้เลยนะฮะ
ถือ ถือ
นะฮะ
อ่า
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ศูนย์
ลุ้นรับของรางวัลใหญ่เบอร์ วี ไอ พี เบอร์ วี ไอ พี หมายเลขที่ได้
<laughs> ศูนย์
ขอมาใส่กันกินขอมาใส่กันทำก็ตัวเอาคนละสามบาท
เจ้า ค่ะ
พี่ครับ
นะขอมานั่งขอมาหลายขอคนละยี่สิบบาท
ก็สี มีแบบนี้แล้วก็
นะหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมด
เป็นลายแบบนี้
อ่าเอา
เลย
เอาแบบไหนครับหรือว่าเอาค่ากันก็ได้ครับ
เหรียญไม่ยากหรอก
เดี๋ยวมีมาม่าด้วย
เอามีมาม่า ครับ
อย่างว่าอา
ขอคนละยี่สิบบาทขอคนละยี่สิบบาทมาใส่
Tupperware ก็ เอาอันนี้ก็ได้ฮะ
เอาเอาแบบนี้สองอันเลย
บาตรวันพระวันนี้
ข้าวมาสองอันเลยฮะ
นะถ้าเจ้าไข่ก็ได้ตักบาตรก็ได้ทำบุญวันนี้วันพระไง
เอาลายเหมือนกันเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
นะแฮชแท็กครับ
ขอบคุณครับครับ Tupperware ฮะ
มาทำบุญนะถือว่าพระปุญญาเสียงพระปุญญาธรรม
เดี๋ยวก่อนนะฮะ เอาไปใส่น้ำจิ้มมะม่วง <laughs> เอาว่าอยากอย่าไปซื้อเอาตั้งนานน้ำจิ้ม อ่า Tupperware มีของกินแบบ ช่ำๆนะฮะ ส่วนบริเวณหน้าโรงเรียนนารีรัตน์ก็มีของขาย
หิวอยากกินแล้ว
อยากกินหมูกระทะแล้ว
ก็เหมือนปีแล้ว
ถูกต้อง อันนี้โซน สวนสุขภาพนะฮะ จะมีดิสนีย์แลนด์อยู่ เข้ามาแนะนำว่ามีอย่างพอ อ่าโซนนี้มีเครื่องเล่นนะฮะ เรือไวกิ้ง อันนั้นเป็นแบบ Dream World สวนสยาม แล้วแบบ มีน้ำกระเซ็นอยู่ข้างล่าง
บอแต่มันหมุนไป
อ๋อมันหมุนอ๋อมันเป็นหมุน
มันมาได้ มันมาได้ตีลังกา
Crazy Wave มีอ่า Roller Coaster ดิสนีย์แลนด์แล้วก็มี
มีแบบ
แบบ
เต้นเป็นวงกลม
ถังเขย่าตรงนั้น
อันนั้นอะไรอย่าง
แล้วก็มี
สไลเดอร์
เอ่อสไลเดอร์ ชิงช้าสวรรค์
อันนั้นเป็นในหน้า
อ่า
อันนี้อย่างชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ม้าหมุน แล้วก็ บ้านผีสิงนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ข้าม
ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่น่าจะกำลังหลับอยู่เพราะว่า เพราะฉะนั้นนะฮะโซนนี้ก็เขาจะจัดไว้คล้ายๆของปีที่แล้วก็คือโซนของเล่นนะฮะของเล่นจะคล้ายๆงานช่อแฮเลยนะถ้าเราไปดูคลิป ก็คือมีโซนของเล่นแล้วก็โซนแบบ ปลา
อันนี้เป็นฤดู
ยิงเป้านะฮะแล้วก็อ่าตักปลาสวยงามที่คุ้นเคยแล้วก็โซน painting อ่า อ๋อ นี่ไงเขาชอบเขาจะมาต่อคิวซื้ออันนี้ทอดมันกุ้งต้องมาลอง ใช่ ของเด็ดของดัง
เดินสายจากคำแพงกับมาแวะนี่
อ่า
แกงคำแพงนี่มาหอมบุญตัวเอาเหลือสิบบาทสามบาทห้า
อันนี้ หนึ่งร้อย ครับ เอาอันนี้เซตหนึ่งครับ
ตังเหลือหน้าเหลือในกระเป๋านี่ยอมตัวเอาก็ได้แต่ว่า
ทอดมันกุ้ง ของห้ามพลาด
ขอคนละลูกขอคนละใบขอ
เขาทอดให้อยู่หน้าร้านนะ ใช่ซื้อปลาส้ม ปลาส้มไรก้างอืม แล้วอันนี้สามแพ็คเจ้า น้ำจิ้มมะม่วง
วันที่ยี่สิบสาม สองวัน มาหอมการตัวเอาวันพระวันนี้นะ
ครับ อันนี้ขายเท่าไหร่ ยี่สิบบาท
ขอคนละสามบาทขอขอ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ขอบลาย
ห้าสิบอ่า
กับ ซื้อตั๋ว
และอันนี้
ขวามือได้เลยเนี่ย
เท่ากันอ่า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วขวามือได้เลย สแกนจ่ายก็ได้บบังวันตัวเอา
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
บ่แย้งกันได้ตัว
สตรอเบอรี่กินมาแล้วเอาส้ม
เอาอย่างเธอเอาอย่าง
เอาส้ม
แต่ว่า
เอาส้ม
แต่ถ้าอยากเจ้าไม่เอางานสงกรานต์แย้งนี่แหละ
ส้มสมูทตี้ ใช่ก็ฮะ
ขอคนละทิศขอคนละสาว
ใช่ใช่แล้วก็สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตอีกหนึ่งครับ
แต่บัตรกลางประตูวัดนี้ เออไปก้อยแย้งเอาเยอะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะย้อยสดๆเลย
คนละสาวมาคนละสาว
แต่ย้อย
ยา
ขอสาวเดี๋ยวแต่อัน รถแรกแจกแถมมี
ตอนนี้เราได้เดินเที่ยวงานแล้วนะฮะทางไหว้พระแล้วก็ดูสินค้าช้อปปิ้งนะฮะเนาะแล้วก็ไปเยี่ยมชมบริเวณของของเล่นนะฮะก็ มีอาหารมากมายนะฮะที่น่าสนใจให้เราได้แบบซื้อกลับไปนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมของ พระนะฮะของวัดนะฮะก็คือทำแบบตักไข่นะฮะซึ่ง แลกของมากมายก็ได้เป็นแบบ Tupperware เอามาใส่น้ำจิ้มนะฮะ ก็ งานก็จะมีอยู่ในช่วงนี้นะฮะในทุกๆปีนะฮะ ปีแล้วเหมือนพฤษภาคมแต่ปีนี้จัดเร็วหน่อยนะฮะงานมีอยู่ช่วง สิบหกถึงยี่สิบสาม มีนาคมนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ถ้าคลิปออกก็น่าจะงานก็น่าจะหมดไปแล้วก็มาปีหน้าได้นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมงานวัดอีกงานหนึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดแพร่นะสำหรับ อี พี ต่อๆไปก็ติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ